ศิลปินเสริมโชคของเรานะครับวันนี้อย่างที่บอกพี่อัมพรอยู่กับเราอีกหนึ่งวันวันนี้เขาขอร้องเพลงของตัวเองครับผมจะได้ไม่ต้องมีป้าข้างๆมาอยู่ ครับขอร้องคนเดียวเลยขอบคุณความจนนั่นแน่เพลงนี้ดังนะพี่อัมพรแหวนเพชร
ขอบคุณความจนทำให้ดิ้นรนฝ่าฟัน ความจนให้คนขยัน ผลักดันก้าวเดินไปได้ อาจมีบางคน ต้องทนกับความเจ็บใจ ชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ เส้นชัยอยู่ไกลเกินคว้า ถูกผิดเป็นครูทำให้เรียนรู้สู้ทน ชีวิตผ่านร้อนผ่านฝน ฝึกตนให้ใจแกร่งกล้า ถนนชีวิตถูกขีดด้วยโชคชะตา ความจนไม่พ้นตามล่า ข้างหน้ามากมายขวากน้ำต้นทุนชีวิต ติดมาแค่ศูนย์กระเป๋าตังไม่เคยอุ่น ต้นทุนชีวิตมีต่ำ ทุกลมหายใจท้าทายอยู่เป็นประจำยิ้มรับแม้ใจกลืนกล้ำทุกอย่างเมื่อเจอปัญหา ขอบคุณความจนทำให้ดิ้นรนสู้ไป ชีวิตถึงไม่สดใส แต่ได้บทเรียนล้ำค่า หากเป็นเศรษฐีมั่งมีคงสุขอุรา ก็คงไม่รู้คำว่าคุณค่าของความยากจน
สวัสดีครับพี่อัมพรอีกหนึ่งวันนะเราเจอกันนะเพลงนี้กี่ปีแล้วครับพี่อัมพร
สวัสดีครับอัมพร
ก็น่าจะเป็นช่วงโควิดนะคะพี่ลิงเข้ากับบรรยากาศพอดีช่วงนั้นแบบว่า
ใช่ไหมดราม่าเลยอ่ะ
ก็อาจจะไม่ค่อยมีงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโควิดทุกคนก็แบบโอ้โหนอนอยู่บ้านไปไหนไม่ได้
ถึงขั้นต้องไปเก็บขยะเหรอหรืออะไรคืออะไร
ตั้งแต่พี่ชายแล้วค่ะพี่ลิงคือพี่ชายทำมาก่อนแล้วแต่ตอนนี้พี่ชายก็เสียชีวิตเราก็เลยแบบสานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเห็นว่าสิ่งของเนี่ยมันก็ยังมีค่าแล้วก็นำไปขายแล้วก็ยัง ทำให้เรามีรายได้
หมายถึงว่าค้าของเก่าถูกไหม
นะคะ ค่ะ
ใช่
เก็บของเก่าชั่งกิโลอะไรเงี้ย
เก็บของเก่าขาย
หมายถึงว่าช่วงโควิดอะทำแบบนั้น
ค่ะ
ได้กลับไปอยู่บ้าน
ได้กลับไปอยู่บ้านแล้วก็ได้แบบเนี่ยได้ทำเพลงของตัวเองด้วย
ก็
มันเป็น
ถ่ายทำเองด้วยปะ
ถ่ายทำเองด้วยค่ะ
เลยถ่ายมิวสิกกับเพลงนี้ไปเลยกับอารมณ์
อันนี้ลูกสาว
ถ่ายกันสองคนนะ
ใช่ค่ะ
ก็ถ่ายมิวสิกกันสองคน
ลูกสาวเป็นคนถ่ายให้ค่ะ
แล้วเนี่ยดูดิถือว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีเดี๋ยวก็มีเพลงใหม่อยู่กับเขาเพลงจะเยอะ
อุ๊ยตอนนี้กำลังทำเพลงคู่อีกนะคะพี่ลิงพี่มาร้องด้วยกัน
เหรอเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปหาเพลงคนเดียวจริงๆดีกว่า
จริง
อ่ะขอบคุณนะครับวันนี้อยู่กับเราครับ
ขอบคุณค่
ครับ
เชิญครับ
ะ
คงเหลือแค่ความคิดถึง เป็นที่พึ่งยามท้อ ระหว่างที่ใจเฝ้ารอเสียงเธอส่งหา